แบงค์ ศรรามน้ำเพชรในฐานะหัวหน้าวงรู้สึกภูมิใจกับดำดงหรือนุ่นเนตรชนกมากๆค่ะ เรียกว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ fever สุดๆค่ะสำหรับตัวละครดำดงจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรที่นำแสดงโดยนุ่นเนตรชนก ซึ่งก็เล่นทำเอาถูกอกถูกใจเหล่าพ่อยกแม่ยกกันสุดๆค่ะ แถมยังเขย่าวงการลิเกให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง รวมทั้งยังทำให้วัยรุ่นหันมาสนใจลิเกมากขึ้นค่ะ และปรากฏการณ์ fever นี้นะคะยังส่งผลให้นุ่นเนตรชนกโด่งดังกลายเป็นที่รู้จัก ซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านพระเอกลิเกอย่างแบงค์ ศรรามน้ำเพชรหัวหน้าวงก็รู้สึกปลื้มใจไม่น้อยค่ะ พร้อมกับบอกว่าตัวละครดำดงส่งผลมากๆทำให้คนหันมาสนใจลิเกมากขึ้น ในฐานะที่เป็นหัวหน้าวง พอเห็นลูกน้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเราก็รู้สึกภาคภูมิใจ และคิดว่าเหมาะสมแล้วที่จะเป็นรางวัลชีวิตของนุ่น และเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จเราก็ยินดีด้วยนั่นเองค่ะ
ดำดงนี่มีผลมากๆเลยโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับทำให้สื่อหันมาสนใจลิเกมากขึ้นและก็ดึงวัยรุ่นเนี่ย และคนที่ไม่สนใจลิเกหันมาดูลิเก พอมาดูลิเกทีนี้แหละครับติดงอมแงมเลยอ่าคือเราไม่อยากแบบว่าไม่อยากเปรียบเทียบว่าใครดังกว่ากันเพราะว่าดำดงเนี่ยก็คือหนึ่งในนักแสดงของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับเราก็เรียกว่าช่วยกันผลักดันช่วยกันแบบว่าส่งเสริมแล้วทำให้ลิเกแล้วก็คณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในโลกของออนไลน์ด้วยครับ
แต่แบงค์เนี่ยก็ถูกกลายเป็นป่าดำดงเอาเพราะว่าทำให้ดำดงกลายเป็นแบบปลดหนี้ปลดสินซื้อบ้านอะไรก็ไม่รู้ชีวิตวิ่งไปเลย
อันนี้เรียกว่าเป็นความโชคดีของของตัวดำดงมากกว่าครับเพราะว่าอย่างดำดงเนี่ยก็มาแสดงที่คณะแบงค์น่ะแปดปีแล้วนะครับและเรื่องนี้เราก็แสดงมานานแล้วตัวดำดงเองก็เล่นเรื่องนี้มาห้าปีแล้วแต่ว่าพอดีว่าแบบมีกระแสเป็นไวรัลในปีนี้พอดีก็เลยเป็นช่วงกอบโกยของของเขาด้วยใช่เป็นการพูดคุยแล้วก็เราก็เหมือนแบบว่าเออบอกเขาช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะมีงานอะไรมาก็ยังไงก็ได้เราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสแต่ขออย่างเดียวคืออย่ากระทบงานหลักของเราก็คือการแสดงลิเกแน่นอนครับเราเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวผู้นำทีมงานนะครับเห็นลูกน้องแบบว่าได้ ก้าวไปแบบว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเหมาะแล้วเป็นรางวัลชีวิตของนุ่นซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งคนที่กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ยินดีด้วยครับ
ทางด้านแบงค์บอกว่าในฐานะหัวหน้าวงเขาก็รู้สึกภูมิใจและยินดีมากๆ ที่ลูกน้องอย่างดำดงหรือนุ่นเนตรชนกประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ